ปาด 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 คืองามแท้ งามคักงามแน่ งามโพดงามโพแท้
สวัสดีพ่อพี่น้องจากช่องยูทูบ Tui In UK 4289 นะคะ มื้อนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง คนชอบหาเห็ด ตากับยายเข้าป่าหาเห็ดประจำค่ะ
มาค่ะพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็ยายก็มาหาเลาะเบิ่งเห็ดเนาะเว้ย ขอนไม้มันแห้ง แต่ว่าก็ยังซุ่มพอได้เห็ดได้เกิดอยู่ <laughs> ผู้ใด ตาฝรั่งว่าทางนั้นมี นี่ทางนี้มันกำลัง ซุมนี้มันเกิดก่อนนะ มันเฒ่าไปแล้ว แต่ว่าตรงนี้นะ นี่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่ ทางพี้อีกเด้อ เหมือนทางน้ำตาฝรั่งอีก เดี๋ยวยายจะพาไปลงเบิ่งทางนั้น นี่พ่อพี่น้อง ทางนี้ นี่ ดอกพอเก็บอยู่ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้เก็บแล้ว แห้งๆ ก็อยากเกิดอยู่ เห็ดก็เลย ขาดอย่างเดียวฝน นี่ ดอกพอดีเก็บซ้ำนี่ พอดีแซ่บ เอาไปใส่ยำกันนะบัดนี้ ได้กินยำมาม่าใส่เห็ดแล้ว ตัดมาเฮา นั่น เอา ดอกน้อยๆ ก็มีตั้งแต่หนอนแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ตาฝรั่งว่า โอ้ย หนอนลงแล้วแล้วว่ะ โอ้ย มันฮ้อนเนาะพ่อพี่น้อง นั่น หนอนลงแล้ว โอ้ย สงสัยยายสิปล่อยมันไว้ซะเนาะ จักวันหมอ
Yeah, not many at all.
โอ้ย
All of them have maggots.
มันฮ้อนเนาะ อัน
Too many.
หนอนกระจอ หนอนก็ลงเร็ว โอ้ย ยายบ่ได้เก็บดอกพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอก บ่เป็นหยัง เอาไว้ซะเนาะ
Shame.
บ่เสียดายมัน บ่ต้องตัด ให้มันสวยงามอยู่ขอนนี่ล่ะ
Okay.
เอา บ่มีอันหนอนก็เก็บมา
No maggots.
เออ ดีแล้ว บ่มีหนอนเฮาเก็บ เบิ่งอยู่ต้นไม้ต้นนี้ แห้งเต็มเทิงต้นไม้พ่อพี่น้อง มาไม่ทัน ฮ้อนแดดแห้งเลยเรา ปัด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  คืองามแท้ งามคักงามแน่ งามโพดงามโพแท้ นี่ <laughs> ลุ้นขออย่ามีหนอนเด้อ งามๆ จังซี้นะ ว่ารุ่นใหญ่ Yes, no, okay. โอเคบ่ งามๆ จังซั่นนะ
Okay, just like a purple ring here.
แต่โอเคอยู่แล้ววะ แต่ฝรั่งวะ ยังงามอยู่พ่อพี่น้อง มื้อนี้พ้อแต่เห็ดรุ่นใหญ่ แต่ว่าเห็ดมันก็มาอยู่เรื่อยๆ เนาะพี่น้อง มันเฒ่ารุ่นนี้แล้วไป เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็มาอีก รุ่นใหญ่บ่มีหนอน ยายบ่ย้านดอก อบแห้งอย่างเดียวละยายบัดนี้ พ้อเมนูแซ่บแล้ว
What's the matter? What to do with it?
<laughs> ไปทำเห็ดสวรรค์ เห็ดนางรมนางฟ้านางสวรรค์ แล้วก็ไปเฮ็ดเห็ดสวรรค์ แซ่บๆ ทอดกรอบ
You say so.
ตัดไปนำกับสำรวจหนอนนำเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ปัดสิว่าคือตัดช้าแท้ งัดออกมาเบิดตรงเด้อ เออ สำรวจผ่านแล้วก็ได้ แต่บางดอกก็มีหนอนล่ะวะ บางดอกก็บ่มี งามๆ เยอะ ขาวสะอาดดีอยู่ เฮ็ดแหนมก็แซ่บรุ่นนี้ โอ้ คูลงโคบโคบ เคะ เคะ
You pick them pieces up or not?
Yeah, if the เบิ่งขอนนี่สิได้บ่ คือมีแต่ดอกใหญ่ๆ แท้ ทางนี้ก็นะ ดอกบักใหญ่ กอบักใหญ่ บักใหญ่จังซี้นะ เสี่ยง เสี่ยงกับหนอน <laughs> เสี่ยงกับหยังดอกพี่น้อง เสี่ยงกับหนอน เดี๋ยวให้ตามฝรั่งมาเบิ่ง
You taking this one?
อือฮึ
Sure.
เนี่ย นั่นละ ก็ดึงจากกอนั่นละ เนี่ย นั่นมา ไปทางนั้นเนาะ เพิ่นบ่มีหนอน ทางนั้นยังดอกน้อยอยู่ แต่ว่าตรงนี้นะ เออ แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิบ่รอด นี่ รอดพ้นจากหนอนบ่ นั่นล่ะ พ่อพี่น้องเอ้ย พอสีอยากขาวๆ แล้ว
Have my heart.
แต่สีอยากออกกัน แต่สีออกจังซั่นนะ สีน้ำตาลบ่ หรือสีอีหยังจังซั่นนะ มันยังโอเคอยู่ ออกขาวๆ แล้ว ดอกมันใหญ่เพอเวอร์ เสี่ยงกับหนอน ตัดเบิ่งฝรั่ง ตาฝรั่ง โอเค
Yep.
Yeah, yes, maggots.
No maggots. None at all.
Okay, good. นี่ดอกตะมุตะมิอยู่ งามดีอยู่ ระวังมือเจ้าเด้อ อย่าตัดมือเจ้าอีกเด้อ เห็ดมันหลายอยู่ ตัดแต่เห็ดก็พอ นี่เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งตัด นั่นทางนี้สิได้บ่พี่น้อง ไหนล่ะ ทางนี้ เอาบ่ถึงว่ะ แขนสั้นโพด บ่เอามันดอกเนาะ มันยังอ่อนอยู่ สิได้บ่ ได้ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะพาเบิ่งทางนี้ แต่ก็ยังมีขึ้นมาอยู่เรื่อยอยู่เด้เนาะ อันนี้ก็ดอกน้อยๆ อยู่นี่ แต่ว่ากอนั่นได้อยู่ เดี๋ยวจะดึงไปตาฝรั่งก่อน
ใครเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบ Tui In UK 4289 ให้ยายเด้อจ้า ชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ขอให้บุญรักษา เทวดาคุ้มครอง เงินทองเต็มถัง มีตังค์เต็มบ้าน มีเงินล้านเข้าบัญชี มีแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตกันสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า